รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รถจอดอยู่หลายคันนะแต่ไม่เห็นคนเดี๋ยวไปดูด้วยว่า เขาทำอะไรกันที่ไหน นะ ไปดูดิ นั่นไง กำลังอยู่ในป่า ดูดิ สวัสดีจ้ะ
ช่อนใหญ่ตั้ง3 ตัวแน่
โอ้มีช่อนใหญ่ด้วยเหรอ สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่แอนสวัสดีครับ
ได้ปลาช่อนใหญ่ตั้ง3 ตัว
ไหนดูซิไหนดูซิผลงาน
อย่าเปิดถังนะ
จริงป่ะ
ใหญ่อยู่ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่
ฮะ
ไม่มีหรอก
ฮะ วิทน้ำหาปลาซิวกันเหรอครับ
ปลาไหล
ปลาไหล
หอยพี่เอาหอย
โอ้ยพี่ไม่ต้องลงแล้วมั้งทางนั้นอ่ะ
โอ้ยเหลือหอยเพียบเลย
<laughs> ไม่มีเลยเหรอ
นี่
ว่า
ไอ้นี่เจอนี่อีกตัวหนึ่ง ไม่รู้จะได้เปล่า อะไรนะ
พี่หาไส้เดือนกันนะไส้เดือนยักษ์ เจอบ้างไหมไส้เดือนยักษ์
เจอได้ตัวหนึ่งเนี่ย
กำลังบอกตู่ว่าจะถ้าตู่จับในกรง
มีอยู่นี่อีกตัวหนึ่ง
แต๋วแตกอ่ะ
ถ้าเห็นนะไม่จับครับ เออลูกปลาหมอ แล้วปีนี้ผิดคาดเลยเนาะ ไปอยู่บ่อใหญ่หมด ดูมาซุก เอา เขาว่าเขาเจอปลาไหลยักษ์นะทุกคน แล้วก็ขุดตาม มีรู อันนี้ขุดจากนู่นนะ จะขึ้นกอไผ่แล้ว มันใช่ปลาไหลเลยครับขึ้นจะถึงตะลิ่งอยู่แล้วเนี่ย เอาถ่ายเป็นหลักฐานเลยเราถ่ายไว้3 ปีแล้วไอ้นี่ปีที่3ปีก่อนนั้นได้กินปลาช่อนหลายตัวอยู่ปีนี้ไม่มีเลย ขาว กินเหรอ
แต่งเชื่อเนาะ
ประมาณนั้น
โอ้ยเปิดร่างตัวเดียวเป็นหม้อแล้ว
มันเหมาะกับการ หาปลาร้อนๆแบบนี้แหละ
ได้แล้ว
เดี๋ยว ยาชูกำลังกำลังจะเสร็จเดี๋ยวพี่ปรุงยาแป๊บ
โอ้เสียดายอ่ะ
ปรุงยาเสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ มอม น้องเหลกัน นะ เช็ค ไหนพี่ลองชิมดูหน่อยสิ รสชาติจะเป็นยังไงทุกคน อ้าวเริ่ม
ได้ปลาดุกมาตัวหนึ่ง
เลย
โอ้ยังไม่ไหวหรอกพี่
จะได้มีแรงกระซุ่มกระซวย
มีน้ำเปล่า
มี เฮ้ยไม่มี
น้ำเย็นนะ
มีน้ำแข็งอาศัยน้ำแข็งด้วย
โอ้เสียดายปลาไหลเลย เที่ยวเนี่ย การลงกลาง
พี่เข้าใจเลยแหละถ้าดูดแล้วไม่เจออะไรมันจะเหนื่อย มัน
ตัวนี้ขุดเจอแล้ว
จะไม่มีแรง
ตัวเท่ากันนะ มันอยู่ที่ฟ้า
อะไรนะใส่น้ำแข็ง on the rock อ่ะ วิสกี้อ่ะ
ไม่ใส่โซดาเหรอ
โซดาไม่เอามา โอ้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  birthday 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 เอ้ย แกล้งคนร้อนร้อน
อะไร
แกล้งคนเอาด้วยแล้วเราอะ
ทำไมไม่อร่อยเลย
นั่นน่ะสิ ขานั่งลง ใช้ได้ไหม ขานั่งลง ใช้ได้แล้วทุกคน คือตอนนี้อารมณ์เหมือนว่าอยากให้หาขนมให้กิน เลยแบบ รักมากเลยดูโอเคทุกคน รักมากครับ
บ้าง
เจอทุกวันก็เหมือนแบบไม่เจอมาเป็นปีอะใช่ไหม โอ้ยเดี๋ยวให้ดูหน้าเดี๋ยวให้ดูหน้า ให้ดูหน้า หน้าผมกับหน้ามาคล้ายกันเลย นี่นะทุกคน ยิ้มหวาน โอเครักมากทุกคน กรีดขึ้นหัวลูกเอาขาเนี่ยขึ้นหัวเลย <laughs> จะ10 ปีแล้วทุกคนตัวนี้ พอไหม ค่อยกินตอนเย็นข้าวนี่วะ พี่เกมเอามาให้แล้วข้าว แต่ตอนนี้ กินรวงข้าวก่อน ครับนี่หาอะไรไม่รู้ครับ คืออย่างน้อยดูดสาต้องได้สักอย่างฮะ หอยนี่ได้แน่ กับปลาซิว หมดน้ำมันไปประมาณ200 ลิตรนะ ดูดสาเอาปลาซิวกันวันนี้แล้วก็ วิชีก็จะย้ายเป้าหมายครับ ไปดูดไหนหรือเปล่า ฮะเส ย้ายเครื่องไปดูดไหนเปล่า
หมดแล้วกินไม่หมดแล้ว
พอแล้วโอเคโอเค <laughs> คิดให้หมด
ไว้ทำพันธุ์ปีหน้า
โอเค ไปเติบโตอยู่บ่อคนอื่น นี่เห็นไหมนี่ ปลาซิวเพียบเลย
ตายมันตัดเตียงเสือเลย
เขาบอกเขาเจอเจ้าบ่อ เจ้าบ่อคืออะไรไปดูกัน
เกม
เจ้าของบอก
ไอตอนเราวิทย์ไม่เจอนะแบบนี้โอ้ นี่ไง
สายภาพเลย
นี่ตัวแรกที่เจอ
โอ้ยถ้าอันนี้อยู่ตลาดนี่เหมือนปลาเลี้ยงเลยน่ะ
เกยตื้น นี่
ฮะ
ตอนเราไปหาอยู่ในโคลนไม่มีนะ
อืม
นี่ปลาออกมา โอ้ ไหนโชว์ดูดิโชว์ดิ ล้างเสร็จแล้วก็ยกขึ้นมาหน่อย น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
โลกว่า2 โลนะ
โลกว่านะ
โลกว่าอยู่
สุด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  ใช้ได้ใช้ได้ นี่
บนคำนวณ
ไม่ใส่ความเปรี้ยวอะไรเลยมะขามเปียกมะนาวอะไรก็ไม่มีแต่ใส่มดแดงเป็นตัวๆเลยดูดิ ปลาช่อน ที่หาไม่ได้ เอ้ยไข่มดแดง นี่ก็ทำตัวเล็กแล้วนะตัวใหญ่เขายังไม่ทำนะ นี่แหละเอาน้องมันมาทำนะเนี่ย ดูดิ
น้องปลาน้องปลา
น้องปลาเขาเรียกว่าหมกปลาครับผมใส่เป็น เครื่องพริก ที่ตำเองนะ หาวัตถุดิบที่จากนานี่แหละ นี่ปลาไหล ตัวนี้ยาวประมาณ
เมตรกว่า
6เป็นเมตรเลย60-70 เซน60 เซนได้ปะ ได้
ได้
นี่ครับ
ดีลมพัดจากทางนี้นะ
หอมแล้วครับเครื่องแกง ผัดเผ็ดปลาไหล มาแล้ว ตัวเดียวนะเนี่ย
อืม
ได้เต็มกระทะเลย ใหญ่ไหมล่ะ จะ ว้าว หอมเฉย
ฮะกินหมดแล้วยัง เป็นยัง
อร่อยแล้ว
ว้าว ต้มยำไข่มดแดงครับผมใส่ปลานานะจ๊ะ แจ๋ว ว้าว เนื้อฉ่ำๆเลยครับ
สุกสุกสุก
เหมือนอบเนาะ โอเค สุกครับผม ดูครับ ปลาที่ได้จากการ
ไหลครับไหลครับไหล
หาวันนี้ เอ้าไหลฮะแล้วก็
พอแล้ว
นี่ครับ พร้อมเราทานครับผมจวดครับผม
หันแต่หัวคุดเซ็ตแทงมดกะก็เลยคุดมุดไอ้มันสู้อ่ะ
นี่ครับ วัตถุดิบ จาก
สู้เหมือนมันจะมุดเข้าไปเอ้าคุดแหมหูหายไปไหนวะ
ท้องนาเนี่ยครับ ลองดูครับ
มันกัดอยู่นะ
มันต่อดับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะ
อร่อยครับ ไม่ได้ใส่มะนาวไม่ได้ใส่มะขามเลยเปรี้ยวจากมะส้มล้วนๆครับ
ของห้าที่ห้าคุด ได้อะเพราะว่า มันไปไหนไม่ได้แล้วมันดินมันเป็นทรายแข็งแล้ว
แจ๋วครับ
นางลง
หาวหิวแล้วมั้ง
เย็นจะลืมไปเจนะ
ช่ำๆเลยครับ ลองจวดดูครับ
หวานเหรอ
ใส่พริกแกงครับพริกแกงที่เราผัดปลาไหลนั่นแหละเอามาคลุกกับนี่ หอมไปอีกแบบนึงครับ หมกปลา
แกงเหรอ
ห่อหมกปลาช่อนครับ